สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ตรงกับวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทักทายกัน ใกล้จะส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ วันนี้เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มีวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนเป็นงานเลี่ยมเข้ามา แล้วทีนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้คือเหรียญยอดนิยมอันดับหนึ่งของหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร ชื่อรุ่นว่าเสือป่าแตกครับ เป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้อยู่ในสภาพรมดำเต็มนะครับ 95% ขึ้นนะครับ อันนี้คือผ่านมือผมมาหลายเหรียญแล้วนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีความสวยงามอย่างมาก บวกกับงานลูกค้าสั่งให้เลี่ยมนะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ขอเรียนก่อนว่ามีเจ้าของบูชากันแล้วนะครับ จบกันที่ 11,500 บาทนะครับ ขอบคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ ส่วนลูกค้าท่านนี้ก็เป็นขาประจำนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับสำหรับเหรียญเสือป่าแตกนะครับ นี่คือออกปี 2561 เป็นเหรียญสร้างชื่อให้หลวงพ่อเลยนะ มีหลาย ๆ ท่านรู้จักหลวงพ่อก็คือเหรียญป่าแตกนี้นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมและมีการทำเหรียญลอกเลียนแบบออกมาเป็นจำนวนมาก เช่าหาก็ควรจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ นี่คือเหรียญออกปี 61 นี่สวย ๆ เลยนะครับ เป็นรมดำนะครับ เป็นเหรียญรมดำลักษณะพื้นผิวของเหรียญแท้นะครับ จะต้องเป็นพื้นผิวที่ตึงนะครับ มีคล้ายๆเส้นสายฝนลงมา อาจจะเห็นจางๆนะครับ อาจจะเห็นจางๆนี่คือเสือตัวคูนะครับ เสือตัวคู ซึ่งตอนนี้เขาได้ทำการถอดโซ่ตรวนออกแล้ว ก็คือเป็นเสือตัวคูที่ไม่มีโซ่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสือตัวคูตัวแรกแล้วกันนะครับ ของหลวงพ่อไฉนนะครับ ผิวเบสิกเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไปเจอผิวที่เป็นคล้ายๆคลื่นหรือลักษณะตะปุ่มตะป่ำนี่คือจะเป็นเก๊นะฮะเก๊เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ความคมชัดของเสือจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่ ไม่ว่าจะเป็นโซ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่เป็นเสาหลักธรณีนี่ครับ พื้นผิวดูนะครับ อาจจะมีคราบออกไซด์คราบอะไรก็คือขึ้นเป็นธรรมชาตินะฮะนี่คมแบบนี้นะครับนี่ครับ ผิวตึงๆนะครับ ด้านหลังเสือที่ผมจะคอยบอกนะครับ ตรงขาหลังเขาจะมีเส้นแตกออกมา ลักษณะสวยงามมากนะครับเหรียญเสือป่าแตกอันนี้บวกกับงานเลี่ยมเลม เลี่ยมงานเลนนะครับ งานเลนคือ กระจกหนา สวยๆงามๆส่วนตรงใบหูด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังเราจะเห็นคล้ายๆเป็นวงกลมหรือวงเดือนนะครับ ซึ่งเก๊นั้นถอดออกมาไม่ได้ เก๊เขาจะเป็นรอยขีดแบบนี้เป็นเส้นขีดนะของเก๊อันนี้ของแท้ของเรารับประกันแท้ 100% นะครับทุกท่าน ให้ท่านเห็นสังเกตตรงใบหูนะครับ รับชมเอานะครับ โฟกัสหน่อย เดี๋ยวนะครับ ท่านไหนเข้ามาใหม่ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องเรารับประกันแท้ 100% นะครับเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นในใบหูหรือฐานหู จะมีวงกลมนะครับ เส้นอักขระยันต์ที่จะคมชัดแบบนี้ ส่วนเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้จะไม่มี number นะครับจำนวนการจัดสร้าง 2,000 เหรียญสำหรับเนื้อทองแดงส่วนโค้ดจะเป็นโค้ดสอเสือ นี่โค้ดแบบนี้ ถือซะว่าต่อคมชัดมากนะครับ โค้ดอาจจะเอียงบ้างบิดบ้างเบี้ยวบ้างถือว่าเป็นลักษณะธรรมชาตินะครับ บางทีอาจจะตอกทับขาทับยันก็มี บางทีอาจจะตอกสอเสือเอียงก็มีนั่นคือ ของแท้นะครับส่วนของเก๊นี่คือไม่ใช่ตอกนะจะเป็นในลักษณะแบบ ถอดพิมพ์ออกมาเลยนะครับ เป็นพิมพ์ออกมาเลย พอตอกแล้วเนี่ย ในลักษณะของด้านหลังเหรียญเนี่ยเราจะมีความเห็นเลยว่าด้านหลังจะเหมือนมีรอยดุ้ง เนี่ยครับตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าใครได้เห็นจะเห็นเลยว่าเหมือนมีลักษณะ การตอกกระแทกออกมาครับ นี่คือเหรียญเสือป่าแตกเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณมากสำหรับลูกค้า ประจำท่านนี้ งานเลี่ยมก็ไปเลี่ยมมาหลาย หลายเหรียญนะครับหนึ่งในนั้นมีสอ5ตัวคือ5พยัคฆ์สยบเพลี5พยัคฆ์สยบเพลีวันนี้ก็มีเข้ามาเป็นงานเลี่ยมนะครับ เลี่ยมชุดเดียวกันนี่คืองานเลี่ยมเหรียญ นี่คือเหรียญ เนื้อปอกลูกปืนลงยาดำ นะครับ5พยัคฆ์นี่เป็นเหรียญที่ตามป่าแตกมานะครับในลักษณะดำเนินเรื่องคล้ายๆกัน นะครับ ได้รับความนิยมด้วยลักษณะในการออกแบบของเหรียญที่สวยงามนะครับ แล้วเหรียญนี้หนึ่งในนั้นมีทั้งหมด5ตัวเลยคือเสือนะครับ เสือทั้งหมด5ตัว ด้านหน้าจะเป็นเสือตัวที่7นะครับยืนสง่างาม ชื่อว่าเสือสยบไพร นะครับด้านหลังมาอีก4นะครับรวมแล้วเป็น5ก็จะเป็นตัวครูที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวครูตัวนี้คือตัวที่1 ถัดมาทางด้านขวานี่คือสอล่าเหยื่อหรือสออมตะคือเสือตัวที่6ครับสมญานามเขา สอล่าเหยื่อ ถัดมาด้านล่างจะเป็นสอตัวที่3นะครับสอล่าเหยื่อไม่ใช่ครับสอกระโจนหางขาดนะครับหางขาดนะตัวนี้ ตัวที่3นะครับแล้วถัดมาคือตัวที่5คือกำราบป่า นี่ครับ เป็นเหรียญนิยมนะครับจำนวนการสร้างสำหรับเนื้อนี้เพียงแค่ 2,500 นะ <coughs> น่าจะประมาณ 2,500 หรือ 2,000 เหรียญมีทำเนียบในการจัดสร้างอยู่นะครับ นี่คือสภาพสวยมากนะครับ พร้อมงานเลี่ยมเลนสำหรับท่านที่ชอบปิดจบแบบนี้เลยนะ ถัดมาจะเป็นเนื้อสัตตะนี่ความหนา ครับมีหน้ากากเงินนิ่งหนาเขาอีกนะครับเหรียญนี้สวย เนื้อสัตตะหน้ากากเงิน ครับเป็นเหรียญ สัตตะนะครับสัตตะหน้ากากเงิน ขออภัยนะครับเมื่อกี้ เน็ตกระตุกนิดนึง นี่คือเนื้อสัตตะ สวยงามนะครับเป็นจีวรหลวงพ่อนะครับนี่คือการ เขาเรียกว่าวางไว้นะครับไม่ได้ทากาววางไว้แล้วเลนเนี่ยในลักษณะเลนเนี่ยจะห่างจากตัวเหรียญแค่ประมาณ1มิล เลยจะทำให้ไม่ดิ้นนะจะไม่ดิ้นนะครับ ส่วนเสื้อเกาะบ้านฝางมีเข้ามา2รายการนะครับ2รายการจะเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อปอกลูกปืนขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่ทาง เพชรบูรณ์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ มาบูชาเสื้อเกาะบ้านฝางไปนะครับขอบพระคุณมาก เสื้อเกาะบ้านฝางมีเนื้อทองแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อทองแดงกันหน่อย เนื้อทองแดง ให้บูชานะครับท่านไหนที่จะบูชาก็จะเป็นเหรียญหล่อเนี่ยนะครับ นี่คือออกปีเนี่ยครับต้นปีนะครับนี่คือเนื้อทองแดงนะครับ ในลักษณะหลวงพ่อนั่งนี่ทรงบัลลังก์สวยๆนะครับเหรียญอยู่ในสภาพสวย อันนี้คือ เดี๋ยวดู number หน่อยนะ number 11เดี๋ยวนะครับ1อ๋อ7142นะครับ7142 7142ผิวหล่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมี อาจจะไม่เรียบตึงเหมือนเหรียญปั๊มนะครับ แต่ในลักษณะของเหรียญก็จะ เป็นแบบนี้นะครับเหรียญหล่อของแต่ละรุ่นแต่ละอย่าง เส้นทางการติดต่อของผมนะครับทางเบอร์โทรศัพท์นี้แล้วก็ ID Line ท่านสามารถเพิ่มเพื่อนได้หมด โทรมานะครับโทรมาหรือว่าจะเพิ่มไลน์มาก็ได้นะครับ ส่วนอีกเหรียญนึงเป็นเนื้อปอกลูกปืน มีเข้ามา2นะครับให้รีบทักเข้ามา ซึ่งน่าจะหมดนะครับน่าจะหมด นะฮะนี่คือเนื้อปอกลูกปืน นะครับ ดูนะเหรียญหล่อครับ สวยงามมาก ก็อยู่ในสภาพที่คมชัดก็ เหรียญหล่อเนาะอันนี้ก็อาจจะลงกระไหล่ของไว้1690นี่คือ number ของเนื้อปอกลูกปืนนะครับ อันนี้เปิดอยู่ 1,350 บาทนะครับเนื้อปอกลูกปืนส่วนทองแดงนะครับทองแดง950 บาทนะ ทองแดง950 บาท หลักร้อยก็มีก็คือบางท่านถามมาหลักร้อยเนาะ หลักเบาๆส่วนบางท่านก็บอกพี่เอารุ่นไหนดีที่ต่อไปน่าจะแรง <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเราก็บูชาเอาที่เรา ก่อนอื่นเราชอบก่อนเนาะเราศรัทธาแล้วก็ชอบรุ่นแล้วก็เก็บสะสมไปนะครับเพราะว่าแต่ละเกจิเนี่ยถ้าเอาจากตามหลักความจริงนะก็คืออย่างของ หลายๆเกจิที่ทั่วไปที่ออกวัตถุมงคลมากว่าจะได้รับความนิยมอย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี161 1 15 17 19เนาะกว่าจะได้รับความนิยมก็ผ่านมา 3-40 ปีก่อนนะถึงจะได้รับความนิยมนะครับ เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการอื่นนี่เป็นเนื้อ ทองแดงเถื่อนสำหรับชื่อรุ่นว่า สมิงคลองเมืองนะครับสมิงคลองเมืองเหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อเช่นกันแต่ออกตั้งแต่ปี 2565 มีเข้ามาเหรียญหนึ่งนะครับพอดีผมมีเก็บไว้อยู่บางส่วนนะครับเอาออกมาเปิดให้บูชากันนะครับ ให้บูชากันนี่คือเหรียญหล่อนะครับ จมูกโดนหน่อยนะครับนี่ครับตามภาพนะฮะ ตามภาพเลยนะครับส่วน number ก็คือ2131 21ผิวออกสวยนะผมว่าผิวออกส้มๆแดงๆเหมือนคล้ายๆเนี่ยพวกมวลสารอะไรมาอยู่นะฮะ คำเหมามีคราบคำเหมานี่คือซองเดิมซีลเดิมนะ ซีลเดิมคือเหรียญหล่อเนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังเป็นเสือตัวครูด้วยให้รีบเก็บนะเสือตัวครูตัวแรกเนี่ย พวกอะไรที่เกี่ยวรุ่นแรกรุ่นแรกนะครับอย่างที่ผมเอ่ยไปเมื่อกี้อย่างของหลวงพ่อคูณถ้าเป็นรุ่นแรกนี่คือได้รับความนิยมหมดนะครับตั้งแต่ที่ออกวัด แจ้งนอกเนาะรุ่นแรกของวัดแจ้งนอกรุ่นแรกของวัดสระแก้ว แล้วก็วัดบ้านไร่นะฮะ แล้วก็กระโดดข้ามมาเขาเล่นกันอะไรนะล่าสุด ที่ผมเคยบูชาก็จะเป็นชนะมารนะปี37 <coughs> นี่ครับ ส่วนอันนี้ของวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนเรานี่ก็ยังพอนี้อยู่นะครับอันนี้เปิดอยู่ 1,150 นะครับเป็นเนื้อทองแดงเถื่อน สำหรับท่านที่สนใจก็ให้รีบทักเข้ามาโดยด่วนเสือบินมีนะครับมีเสือบินมีเข้ามานะครับ อันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยเสือบินหนึ่ง ท่านไหนที่อยากได้เสือบินนะสร้างแต่ปี 2562 เหรียญนี้อยู่ในสภาพสวย ให้รีบทักเข้ามาเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,550 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่ครับ เป็น ลูกศิษย์ตำรวจสร้างถวายหลวงพ่อท่านก็เมตตาปลุกเสกให้จนเต็มปิ่มเลยนะเสกจนแบบ พ่อมั่นใจเลยนะครับถ้าไม่มั่นใจพ่อไม่กล้าให้เจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ไปใช้นะครับไปบูชาดอกลูก นี่คือเนื้อทองแดงและเนื้อปอกลูกปืนจำนวนการสร้างเพียงอย่างละนะครับอย่างละ 5,000 เหรียญ 5,000 เหรียญเท่านั้น แล้วก็เป็นเนื้อชนวนแล้วก็เนื้อเงินไปเลยนะครับมีไม่เยอะนะครับส่วนห้าพยัคฆ์มีอีก1เหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เพิ่งเข้ามาสวยงามเลย ให้ดูลักษณะครับเส้นสายฝนเส้นนะครับ ถือว่าลมดำได้ดี นะครับนี่ห้าพยัคฆ์เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เท่ากันกับเสือบินครับ 1,650 อ๋อนี่แพงกว่านิดนึงเลข834เลขสวยด้วยนะครับเลข3ตัวนะฮะ 1,650 บาท นี่ครับห้าพยัคฆ์สยบไพรี ดวงเศรษฐีสำหรับท่านที่นี่ บูชา เสือบินเนี่ยอย่าว่าอย่างนี้ครับผมก็คล้องนะครับคือสร้อยผมก็เนี่ยผมให้ดูเลยผมก็บูชา <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่คล้องของผมจะคล้องแต่ของหลวงพ่อนะครับนี่คือเสือบิน อันนี้คือพร้อมงานเลี่ยมนะงานเลี่ยมเลน แต่ก็รับไปเป็นแบบนี้ครับแล้วไปเลี่ยมเองได้นะครับเดี๋ยวให้ดูความ สวยงามนะ สวยไม่แพ้ที่ผมคล้องเลยนะครับสวยพอๆนะครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับ นี่ มี option แถมให้นะครับเป็นจีวรหลวงพ่อไฉนแถมให้สำหรับท่านที่บูชาแล้วก็ขอบคุณมาก ที่ติดตามรับชมมาถึงขนาดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเผื่อมีไลฟ์สดนะครับให้กดติดตามไว้อาจจะเป็นช่วง8 โมงถึง9 โมงเช้านี่แหละอาจจะเป็นตอนเช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าว่างจะเข้ามาพูดคุยในไลฟ์สดกันบ้าง ส่วนท่านที่เข้ามาใหม่ให้ฝากผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับยังมีวัตถุมงคลอีกหลากหลายเลยที่ว่าผมอัปเดตลงไว้แล้วผมมีด้วยนะครับไม่ใช่ผมไม่มีผมมีด้วยนะครับก็จะ ทำการจัดส่งให้หนึ่งเลยของแท้ 100% นะครับจัดส่งเร็ว จัดส่งจริงแน่นอนนะครับโดยผมเก่งขอนแก่น วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพบกันพรุ่งนี้เผื่อมีไลฟ์สดกดติดตามไว้นะครับเผื่อมีไลฟ์สดรับประกันแท้นะรับประกันแท้ทุกอย่างนะครับติดต่อมาทางนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์และ ID Line ให้รีบมาเลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่าน มีแต่โชคนะครับโชคดีโชคดีโชคดีทุกท่านหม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 านทุกท่านนะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ